สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคน มื้อนี้นะจ๊ะ เป็นวันเสาร์พี่น้องจ๋า เปรี้ยวแอบอยู่ในห้องนอนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อัน ลงไปข้างล่างหลายก็คือจั่งเฮาไปอั่น รบกวนเขานะแม่จ้ะเปรี้ยวก็เล่นอยู่เทิงห้องเปรี้ยวก็มานั่งกินกาแฟ แล้วก็ รอให้เขาไปแล้วเปรี้ยวก็สิเฮ็ดอาหารเที่ยงกินตอนตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ มื้อเช้าเปรี้ยวก็เข้าไปส่องเพื่อนๆเนาะจ้ะ เสิร์ฟพวกผลไม้เสิร์ฟอิหยังให้เขากินแล้วเปรี้ยวก็ถ่ายรูปพวกอันสร้างเขาเฮ็ดบ้านเฮ็ดอิหยัง เว้าง่ายๆพี่น้องจ๋า เว้าเรื่องเฮ็ดบ้านเนาะ เปรี้ยวกับแฟนเป็นคนที่บ่ได้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับงานพวกด้านนี้จ้ะเขาก็เลยต้องจ้างเขา พวกเปรี้ยวน่ะติดต่อบริษัทให้ให้มาเบิ่งบ้านให้เนี่ย เอ่อหลายบริษัทจ้ะ แต่ว่า ก็ ประมูลน่ะจ้ะเขาก็จะเปลี่ยนกันมาประมูลบริษัทหลากหลายบริษัท สามสี่ บริษัทละเขาก็เบิ่งผลงานที่เขาเฮ็ดผ่านมา ราคานำก็ต้องให้ให้ให้พอดีกับเงินของเราน่ะจ้ะ เราก็บ่แม่นคนมีฐานะเนาะจ้ะเนาะเราก็เฮ็ดอิหยังตามที่แบบว่าที่เงินเรามีน่ะเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะอันสรุปแล้วพอเราอั่น ได้ราคาที่ที่เหมาะสมเราก็เลยเลือกบริษัทนี้เพราะว่าบริษัทนี้น่ะอันเพิ่นเคยมาเฮ็ดเอ่อ หลังคาหม้องสวนให้เปรี้ยวอยู่ข้างนอกให้เปรี้ยวแล้วเนาะเปรี้ยวก็เปรี้ยวว่าเลาเฮ็ดงานไวดีแต่ว่า เอ่อ แต่ว่าเลาก็เฮ็ดงานกะลุกกะลัก <laughs> บ่ค่อยเรียบร้อยปานใดแต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็บอกว่าครั้งนี้ขอให้เรียบร้อยเด้อให้เฮ็ดงามๆเดี๋ยวสิได้ให้เฮ็ดทั้งบ้านเลยพ่อใหญ่เลาว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าเอ้อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้แล้วคุณจะมาเบิ่งผลงานของพวกผมก็แล้วกัน ผู้บ่าวสามคนเลยมาเฮ็ดให้นั่นล่ะจ้ะ เอ่อ แล้ว ตอนนี้เขาก็ติดฝ้าแล้วก็ใส่หลอดไฟเทิงเพดานแล้วจ้ะเดี๋ยวเปรี้ยวจะเอารูปลงมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ค่าค่าเฮ็ดบ้านค่าเฮ็ดอิหยังแพงจ้ะทุกคนอ่าวัสดุอุปกรณ์มันแพงเพราะว่าอ่าเขาบวกภาษีเพิ่ม แล้วอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะเด้อ การที่เราซื้อบ้าน อ่าเปรี้ยวซื้อบ้านเก่าจ้ะ อ่าเพราะว่า เปรี้ยว เปรี้ยวว่าการที่เราแฟนเปรี้ยวน่ะจริงๆเด้อจ้ะแฟนเปรี้ยวเป็นคนอยากได้บ้านใหม่เอ่อเราเคยเข้าไปเบิ่งแล้วก็ คือพวกเปรี้ยวไปกู้เงินธนาคารคือเขาสิเบิ่งรายรายรับของเราทั้งสองคนน่ะจ้ะแล้วเขาก็จะมาประมูลให้เราว่า เงินของเราสองคนสิกู้ได้กู้ธนาคารได้คนละเท่าใด เพราะว่าเราสองคนเป็นเจ้าของบริษัท มัน เป็นการที่เป็นเจ้าของบริษัทเงินมันบ่ได้หลาย แล้วก็บ่ได้เป็นเงินที่ว่าตายโตเหมือนพนักงาน แล้วบริษัทของเราเป็นบริษัทขนาดเล็กอะจ้ะ เราบ่ได้มีเงินเงินเยอะถึงขนาดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันบ่ได้เป็นเงินตายตัวเป็นรายเดือนนะจ๊ะ เขาก็เลยประมูลหลายอย่าง ประมูลนั่นประมูลนี่ เขาเรียกว่าอะไรอะนั่นละจ้ะ เขาก็ แล้วมันนี้พอดีมันนี้พ่อเปียวก็ได้วงเงินจำนวนหนึ่งก็จะเป็นที่น่าสนใจเนาะ พ่อใหญ่เราก็เลยว่า เราสามารถสร้างบ้านหลังหลังหนึ่งได้ได้เลยเด้อที่รัก เจ้าอยากได้อันห้องอิหยังเราก็เฮ็ดให้คือ คือพี่น้องจ๋าเปียวกับพ่อใหญ่น่ะหมู่เฮามาเริ่มต้นคบกันหมู่เฮาบ่ได้มีเงินเด้จ้ะแต่ว่าหมู่เฮามาซอยกันเก็บกันกำกันสร้างหมู่เฮาเริ่มต้นจากศูนย์นำกันน่ะจ้ะ แล้วบัดนี้พอเวลาเฮามาเก็บเงินซื้อบ้านเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ เอ่อก่อนที่เฮาสิซื้อบ้านเฮาเข้าไปอยู่อยู่นำกันน่ะจ้ะแล้วเฮามาซื้อบ้านนำกัน แล้วบัดนี้ คือพ่อใหญ่เราก็อยากให้เมียมีความสุขอะเนาะแบบอยากให้เฮาเพิ่นรู้ว่าเพิ่นเป็นคนมักแต่งตัวมักใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ อ่าเครื่องสำอางอิหยังซี้น่ะแต่แต่กี้เนาะก่อนสิเปียวสิป่วยเปียวสิมักแต่งตัวเปียวเป็นคนมักแต่งตัวเปียวขายเสื้อผ้านำน่ะจ้ะ บัดนี้พ่อใหญ่เลาก็เลยอยากเฮ็ดเอาใจเมีย เลาก็เลยนั่นน่ะสิสิสิปลูกบ้านสิปลูกบ้านแล้วแบบว่า มันสิมีในอินเทอร์เน็ตอะจ้ะเราเข้าไปแล้วเราก็ไปเฮ็ดหลังคาเองออกแบบห้องเองแล้วก็ <coughs> เลือก เลือกเองอะจ้ะว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดประตูหน้าต่างสิมีบอกหมดเลย เปียวก็เลยเว้ากับพ่อใหญ่ว่าเฒ่า ข้อยบ่อยากเป็นหนี้หลายปานนั้น ถึงเราสิยืมธนาคารได้หลาย เขาให้ยืมละอ่าธนาคารได้ หลายอะจ้ะจำนวนหนึ่งถึงว่าเยอะมากเลยนะจ๊ะซื้อว่าสร้างบ้าน หลังสร้างบ้านสวยๆได้หลังหนึ่งเลยอะจ้ะเปียวก็เลยว่าเฒ่าข้อยลำบากมาหลายแล้ว เปียวเฮ็ดงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตั้งแต่เปียวออกจากบ้านแต่เปียวอายุสิบสอง แล้วบัดนี้เปียวก็ บ้านเปียวจนเนาะเปียวก็มาหาทำมาหากินแล้วเปียวก็มาอยู่เมืองนอก เปียวก็มาสู้ชีวิต หนี้สินมันหลายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็รู้คนมาอยู่เมืองนอกก็เพราะหนี้สินคำเดียว แล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า เฮาลำบากมาโดนแล้ว เฮาอายุเริ่มหลายแล้วสามสิบขึ้นแล้ว สามสิบเท่าใดนะพี่จำบ่ได้นะนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า สามสิบห้าสามสิบหก ก็เริ่มคิดแล้วว่า อยากสบายผู้ใดสิอยากหาเงินใช้หนี้ไปตลอดชีวิตแม่นบ่พี่น้องจ๋าเปียวก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเฒ่า ข้อยน่ะเมื่อยมาหลายแล้วตั้งแต่ข้อยตั้งแต่ข้อยเกิดฮอดข้อย สามสิบกว่าเนี่ย ข้อยอยากใช้ชีวิตแบบว่าบั้นปลายชีวิต ให้ข้อยมีความสุขอย่าให้ข้อยเป็นหนี้เถินข้อยอยากได้บ้านเก่าพ่อใหญ่ว่าเอาซั่นติพะนะเปียวว่าแม่น บัดนี้เปียวก็เลยเข้าไปเบิ่งบ้านกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งทั้งหมดสิบหลังพู้นละเปียวก็บ่ถูกใจเปียวก็บ่มักพ่อใหญ่ก็บ่มัก บ้านเก่าเนาะมันก็มีข้อเสียหลายนะจ๊ะ สถานที่เปียวน่ะเป็นคนเบิ่งหลายอย่าง คือคนคนเฮาอั่นเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเชื่อเรื่องเลขเชื่อเรื่อง ทางเชื่อเรื่องอิหยังซี้นะจ้ะ ตาเปรี้ยวเลาเป็นหมอธรรมเนาะแล้วก็ครอบครัวเปรี้ยวก็สิอยู่กับการเปรี้ยวบ่รู้อะค่ะตัวเปรี้ยวเองเปรี้ยวเป็นคนมักเบิ่งจำนวนเลขแล้วก็สถานที่ตั้งจั่งซี้นะแหมจ้ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อบ่ต้องบ่ต้องเชื่อหลาย เปรี้ยวก็เลยอั่นมักบ้านหลังหนึ่งแรงเปรี้ยวให้พ่อใหญ่เขาไปเบิ่งให้ มื้อนั้นเปรี้ยวบ่ได้ไปเบิ่งนำหมู่เพราะว่าเปรี้ยวอั่นเปรี้ยวติดเฮ็ดงานจ้ะเขาสิให้เปิดเบิ่งประมาณช่วงห้าโมงแลงแต่ตอนนั้นเปรี้ยวเฮ็ดงานเปรี้ยวเลิกค่ำจ้ะหกโมงตรงกับวันครูพอดีวันพฤหัสเปรี้ยวสิเฮ็ดงาน
หนึ่งมันทุ่มหนึ่งโอ้
วันพฤหัสน่ะจ้ะเปรี้ยวสิเฮ็ดงานมืด สมัยแต่กี้เปรี้ยวเฮ็ดงานหลายจ้ะอ่าเปรี้ยวอยู่ร้านตั้งแต่แปดโมงฮอดหนึ่งทุ่มทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเพราะว่าก่อนที่เราสิซื้อบ้านเราต้องแบบว่าอ่าเฮ็ดงานให้เงินขึ้นหลายๆอะจ้ะแล้วบัดนี้อ่าจึงตู้กู้ธนาคารผ่านนั่นล่ะจ้ะพอพ่อใหญ่มาเบิ่งพ่อใหญ่ว่าจั่งใดรู้บ่ข้อยบ่มักบ้านหลังนี้เลยที่รัก มันมีกลิ่นเหม็นอับ มันมีกลิ่นผู้เฒ่าอยู่ <laughs> พ่อใหญ่เลาบ่มักบ้านหลังนี้อะจ้ะที่ที่จะมาซื้อเปรี้ยวว่าข้อยมัก เขาสิประมูลกันแล้วเนาะจ้ะเนาะมันถึงเวลาที่เขาสิให้ราคาแล้วก็ต้องประมูลกัน แล้วก็มาแก่งแย่งราคาเดี๋ยวเปรี้ยวสิมาเว้าให้ฟังจ้ะว่าเป็นจั่งใดต่อไป โอเคนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังและก็เข้ามาติดตามจนจบนะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเล่าคลิปต่อไปว่าเฮ็ดหยังแล้วจั่งได้ซื้อบ้านหลังนี้ต้องกลับเนาะสวัสดีจ้า